สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมารายงานเกี่ยวกับการเผาทำลายเฮโรอีนฝิ่นกัญชา โอ้ยหาว
ไหวไหมนี่ เอาไหม3 2 1 action
ปัญหาระดับชาติ โอ้ยไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ย เอาไหมเอาไหม3 2 1 action เฮ้ย
ยาเสพติดมีพิษร้าย คนเสพตาย คนขายติดคุก เด็กและเยาวชน
เฮ้ยใครก็ได้มาช่วยผู้ประกาศข่าวเราทีไปหมดแล้วนี่